น้องไม่เคยแย่งกันกินเลยคือถ้ากินหมดปุ๊บเขาก็ไปกินน้ำแล้วก็นอน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย อ่ะ
ไม่มีตัวไหนแย่งกันกินเลยปลาข้าวเหนียว
อืม
เหนียว สวัสดีครับทุกคนรุ่นวายสตอรี่นะฮะคือคือเดี๋ยววันนี้เราจะให้ชมความน่ารักของทั้ง 4 ข้าวเวลาทานข้าว คือเขาจะยืนเรียงกินกันแบบเนี้ย แบบน่ารักมากครับทุกคนคือเขากินแบบเป็นระเบียบไม่มีตัวไหนแย่งใครนะ แยกเป็นกะละมัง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 ข้าวเจ้าข้าวสวยข้าวสากข้าวเหนียว คือเขายืนกินกันแบบน่ารักมาก แล้วกินอิ่มแล้วเขาก็แยกย้ายกันไปกินน้ำแล้วก็นอน วันเนี้ยเลยจะให้ทุกคนเห็นภาพความประทับใจตรงเนี้ยที่เราเห็นในทุกๆวันอ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูภาพต่อไปนี้ที่เราจะให้น้องหมากินข้าวนะครับ ไปดูกันเลย
A few moments later.
ข้าวเลยลูกเร็วยายพากินข้าว
มากินข้าวแล้วเร็วๆเยาวันมาแล้วเยาวันมาแล้ว
ข้าวสวยข้าวเหนียวข้าวตากมานี่มานี่ยายมานี่
ข้าวเหนียวข้าวเจียว มาเนี่ย อารมณ์นั่งข้าวสวยข้าวเหนียวมากินข้าวแล้วมากินข้าวเดี๋ยวแยกคุณกะละมัง
อันนี้ลูกอ่ะ
ทุกคนเราดูภาพความน่ารักต่อไปนี้เลยนะทุกคน
มาเร็วๆมานี่เอามานี่เอามานี่อันหนึง
เอามานี่เอามานี่อายวันเอามานี่เออไอ้หันดาบมาทางนี้หันดาบมาทางนี้หันดาบมาทางนี้
อะไรคือดาก
หันดาบมานี้หันดาบมานี้หันดาบมานี้
อะไรคือดาก
หันดาบมานี้หันดาบมานี้ไม่ไม่ไม่ของหนูอยู่นี่หันดาบมานี้ กล้องอยู่นู่นหันหน้าไปนู่น เวลากินหันหน้าไปนู่นโฆษณาไปเยอะ
ทำไมเป็นระเบียบจังลูก
มามาทางนี้มาทางนี้มากินข้าวเร็วมากินข้าวเร็วข้าวเหนียวมากินข้าว มากินข้าวก่อนมึงจะไปไหนมากินข้าวเอ้ยเวลาเขากินกับเขากินเนี่ยประวันมาคู่ขี่ดับทุกคน
มาลูกมากินข้าวมาข้าวเหนียวพูด
มากินข้าวเร็ว
พูดเพราะ
อ่าข้าวเหนียวกินข้าวนะ ทุกคนดูความน่ารักต่อไปนี้นะครับข้าวสากเร็วพ่อโฆษณาไว้เยอะลูกอ่ะลูกสาวว่าน่ารักแล้วอ่ะกิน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 อย่าแย่งกันกินไหมล่ะสองข้าวเจ้ามานี่อ่ะเจ้าก่อนกะละมังนี่เจ้ากะละมังนี่อืมเห็นไหม
ๆเห็นไหมเก่งไหมมันเชื่อฟังยาย
นี่ สวยแสบคืออย่างนะโอ้ยแสบแห้งนะยายวันเห็ดเก่าแสบแสบยายวันอยู่นี่ทั้งอ้วนทั้งพี่ดูทุกคนดูภาพนี้สิดูนี่อุ้ยมันน่ารักมากเลยนี่อุ้ยไม่ต้องไปไกลหรอกนี่มันน่ารักมากเลยดูสิใช่ ใช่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 ยายวันทำดีมากเลยอ่ะ
เนี่ย
ดูสิ
โอ้ทำไมเก่งจังเลยวะอย่าทำให้ยายขายหน้านะลูกนะ
โอ้ย เออยายวันเลี้ยงดีมากเลยอ่ะ
โอ้อะกินเข้าไปกินเข้าไป
เธอดูเขากินข้าวเลี้ยงไส้ไล่เลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็สากโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวพระเจ้าจะพูดยายยกมาดูนี่
เออ ดูนี่น้องคือ อันนี้คือความน่ารักในทุกๆวันที่แบบน้องหมากินบักกับปักเปื้อกไม่ยืนนั่งนี่
ทำไงลูก
กินข้าวกินข้าวกินข้าวมายืนทางนี้มายืนทางนี้มายืนทางนี้
ดูอะ
เหนียวอย่าแย่งเหนียวอย่าแย่งเหนียวอย่าแย่งเหนียวไปกินของเจ้าของเหนียวไปกินของเจ้าของกลับไปกินของเจ้าของกลับไป
เหนียวเหนียวเหนียว
เหนียวกลับไปกินของเจ้าของโจมมาบ่
อ่าโจงมาทางนี้หันดักมาทางนี้ นาลูกกูก็เลยบอก
เอาอีสากไปกินของเจ้าของ ข้าวไม่กินเขาเดี๋ยวกินของเจ้าของเดี๋ยวกินอันนี้
เหนียวแย่งมันนอกวังหันเนาะ
เดี๋ยวกินบอสเดี๋ยวกินอันนี้
เหนียวจะมั่วเหนียวจะมั่วลูก
เหนียวมันมั่วทุกคนเหนียวมั่วเหนียวอันของหนูอยู่นี่
แต่ลูก
เหนียวไม่ใช่ นี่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 
เอาเปลี่ยนให้มันเก่งเปลี่ยนให้มันเก่งเปลี่ยน
เออ ดูน่ารักมากเลยอ่ะสวย สวยสวยสวย
มันหมดแล้วเจ๊งว่าสั่นว่า
สวยสวยโฆษณาไปดิเอาเยาวัดเยาวัดเติมเยาวัดเติมเยาวัดเติม
อันนี้อันนี้มันหมดแล้วไม่เก่งย่ายมาใช้ชีพในกูเนี่ย
เออ อันเนี้ยมันคือภาพความน่ารักทุกคนคือ น้องไม่เคยแย่งกันกินเลยจริง
ทำไมกินข้าวเก่งจังเลย
ๆ น้องไม่เคยแย่งกันกินเลยคือถ้ากินหมดปุ๊บเขาก็ไปกินน้ำแล้วก็นอน
หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย หอม อ่ะ
ไม่มีตัวไหนแย่งกันกินเลย
อืม
บักเขาวเหนียว เหนียวมัววัฒละเดี๋ยวเฮ้ยมันไม่เป็นระเบียบแล้วอะเหนียวกลับมากินนี่
เก่ง พอแล้วเก่งระเบียบนานแล้วกูเมื่อยมันว่า
กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่
มันเหมือดแล้วมันก็เศร้าอยู่ตัวมันก็เลือก
นี่บ้านเห็นอย่างให้กินลูกมันคือแสบนะอุ้ย เยวันทำอะไรให้กินทำไมมันถึงแซ่บจังเลยลูกฮะ กินได้เยอะนะสากนะ ระวังน้องแย่งระวังน้องแย่งบ่ต้องไม่แย่งนั่น
โอ้กูเมีย
ประวันเบิงมัน คือมันมอย่อมกินของเจ้าของนะมันยางวนไปแย่งเขาเจ้าแย่งเขาสากนะ
เอากำมังของมันหมดตอนแล้วตอนมันเหมิดมันก็เลยยังหากำมังอื่นเผื่อมีตอนนั่นน่ะ
อุ้ย ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าลูกไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า
เออชอบบ่นนะเก่งมันมาน่ะเห็นไหม
ไม่ได้ว่าไม่ว่า กินเลยกินเลยไม่ว่าไม่ว่า
เลียปากมันที่ลูกมันด่ามันบ่นเลียปากมันเลย
ไม่ว่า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  รักหนูกินของใครก็ได้ลูกหนูน่ารักหนูกินของใครก็ได้
เห็นไหมแต่ก่อนใส่กำมังเดียวตั้งมันไม่กินน่ะ
เออเห็นไหมเออเดินกินตามสบายเลยลูกสาวบุฟเฟ่ต์ลูก